มันก็ครบ2 สัปดาห์แล้วมีการอัปเดตหรือยังเนาะ ยังไง ไหนบอกจะอัปเดตทุก2 สัปดาห์ไงลองกดเข้าไปดูดิ ก็ไม่มีอะไรดีกว่าออกดีกว่าคิดว่าอุ้ยมือไปโดนอะไรวะน่ะอ้าวค้างเลยอ้าวแล้วไงอ้าวเฮ้ยอัปเดตใหม่เฮ้ยมิโนทอร์อัปเดตใหม่แล้วเนี่ยโอ้ยอัปเดตใหม่เว้ยเฮ้ย15ไลค์สุดยอด อย่างงี้ต้องทำคลิปแล้ววะลองกดเข้าไปดูดิเฮ้ยเป็นวิดีโออ่ะเจ๋งๆโอ้คิดว่าจะอัปเดตด่านน้ำมาสักหน่อยนะเนี่ยอ่านดิ ทุยทำตัวเหมือนผลสอบ straight A หน่อยสิมันก็จะแปลว่ากด Y กับ X เพื่อย้อนกลับคาเมล่าหรือย้อนกลับกล้องอะไรซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์มันจริงๆหรอกแล้วก็ A box จะ robotic แปลว่าอะไรวะน่าจะแปลว่าหุ่นยนต์ไหม robot อะช่างมันเถอะ มันก็บอกว่าไอ้พวกเกราะป้องกันเนี่ยจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นแล้วก็อะไรวะช่างมันเถอะเป็นการแก้ไขบั๊กอะไรต่างๆแล้วกันนะหรือก็คือทำให้เกมมัน smooth ยิ่งขึ้น AI ก็จะฉลาดขึ้นนิดนึงอันนิดนึงจริงนะโอเคพอเราออกจากแล้วมาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไง และนี่ก็คือมิโนทอร์ในเกมนะครับดูเนียนขึ้นเยอะนะเฮ้ยดูกล้ามหลังนั่นสิอุ้ยน้ำลายกระเด็นใส่ไมค์เอาใจก่อนใจก่อนเอาละครับมาลองให้มันเจอกับ werewolf ตัวแรกกันดีกว่านะโอ้ถือขวานสับเข้าไปแล้วครับจังหวะที่สับครั้งที่2สับครั้งที่3โอ้เลือดดูเหมือนจะเยอะขึ้นนะเนี่ย
ว้ายกูจะกระโดดกัดหัวมึงเนี่ย
อะไร
ของพวกมึงนะ
ว่าลงแม่งเลยวะ
ว้าย
มันยังขี้เมาเหมือนเดิมเลยนะไอ้ขี้เมาใครไม่ get ว่าขี้เมาคืออะไรกดไอด้านขวาบนนั่นเลยมันคือมินิทอร์เวอร์ชันเก่านะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วไปดูกันได้เลยครับอุ้ยตีโคตรแรง ตายเลยลองมันให้มันเจอกับปอบกับเบียร์ดีกว่าดูซิมันจะมี skill อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกอุ้ยมี skill ไถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงจังหวะนี้ครับว่าไงว่าไงโอ้มึงไถไม่โดนอ่ะ <laughs> อ้าวจังหวะนี้ไถอีกรอบครับโอ้โห uppercut มาลองให้มันเจอกับ raptor อู้ครึ่งหลอดว่ะ raptor นี่ปกติเลือด300นะตีทีก็150เลยว่ะ ก็ได้อยู่อะเอาไถครับจังหวะนี้ไถเอาไถไม่โดนอีกแล้วจังหวะนี้ต้องให้มันเจอกับเผ่าตัวเองแล้วพี่โตครับโอ้โหตีทีเลือดสาบตัวนี้ใหญ่พอๆกับพี่โตเลยน่าจะเป็น unit ขั้น3เลยนะเมื่อก่อนขั้น2ตอนนี้ขั้น3ว่ะค่อนข้างจะสูสีแต่ดูเหมือนจะชนะพี่โตเนี่ยโอ้พี่โตยังถึกอยู่ครับจังหวะนี้ว่าไง ค่ากอก้อนก็ค่าได้แบบ easy ว่ะเมื่อก่อนราคา42ตอนนี้จะราคามากกว่า70อย่างแน่นอน แล้วผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าบักจระเข้น้ำเค็มมันมีการรีเมคนะครับตัวมันเทากว่าเดิมจากเมื่อก่อนตัวมันจะสีเหลืองๆใช่ไหมกดขวาบนได้เลยครับผมทำคลิปแล้วเอาจริงก็ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจขึ้นรูปให้เว้ยอะไรตัวหนึ่งก็มีการอัปเดตก็คืองูกรีนอนาคอนด้านะครับเฮ้ยดูมันดีมันไถงูอะแล้วไถของมันก็โอ้โหไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นอะงูมันตัวเตี้ยสุดอะแล้วมึงก็ยังจะไถอยู่เนาะมึงแค่เอาเตรียมเหยียบเฮ้ยเฮ้ยมันไถได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดว่ะ
ไอ้พวกมันจัดการมามันฆ่าจิมมี่เพื่อนเราอ้อยเราก็ได้บทลา บักใครโอ้บักลาเป็นตัวจบชกจัดการมาหน่อยเราตีมันไม่เข้าเลยนี่ก็แสดงว่าเราเปลี่ยนแค่โมเดลความสามารถเราไม่ได้เพิ่มเลยพวกเราก็ยังกระจอกเหมือนเดิม
เออพวกก็
จอจะได้เข้าแก
ให้หมดเลย
เอ้ย
เอาว่า
มาอะไร
เอา
แต่ทีมใช่
เดือนเนี่ยว่ะ
กูว่าเราถอยกันเถอะว่าเรามีสองเหตุผลหนึ่งกูสู้ไม่ได้สองกูไม่อยากได้เชียร์ปัญญาอ่อนจากไอ้เหี้ยนี่ ไอ้มันก็ฆ่าจิมมี่เพื่อนเราอะจัดการมาได้โอ้ยจับแรงชิบหายแล้ว เอากัดไม่ปล่อยเว้ยหนังมันเหนียวเรากัดไม่ขาดเลยอะทำไงดีอะกูตาย
อาฮะจิมมี่ จะว่าไปหน้าตามันก็คล้ายโกสล็อกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
จริงด้วยว่าเหมือนเป๊ะเลย
และนี่ก็คืออาวุธใหม่ผมข้ามมาตอนไหนวะ เอ๊ะ คุณเห็นไหมว่าผมข้ามมาตอนไหนผมไม่ได้อ่านตอนไหนตอนผมไม่ได้อ่านหรอวะ เฮ้ยผมข้ามทั้งงูทั้งจระเข้อาวุธใหม่ผมก็คิดว่าผมพูดหมดแล้วนะ
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไงผมข้ามไปตอนไหนวะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึง
หมายถึงอะไรวะ
นายคิดไปเอง
<laughs> กูคิดไปเองจริงๆด้วยวะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับบาย
เอาอีกแล้วเอส
อะไรอ่ะ
ข้อมูลไม่ครบอีกแล้ว
ราคาของมันอยู่ที่120เหรียญนะครับถือว่าโคตรเยอะแบบเซอร์ไพรส์มากเลยแน่นอนครับว่าไม่มีการพัฒนาเคยกินอนาคอนด้าก็ไม่พัฒนาเหมือนเดิมส่วน Saltwater Crocodile ก็ไม่พัฒนาเหมือนเดิม เลือดของมันน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับเพราะว่าลมโยนหอกที500ใช่ไหมอันนี้ 1,400 ไงแต่วันนี้เป็นวันที่ผมเฉลยว่าฟัตโลด้าคืออะไรมันก็คือการที่กอริลลาโจมตีใส่ unit ระดับ 1-4 แบบนี้
And his name is John C.
และมันก็เหมือนไฮด้าเลยก็คือสามารถ save ในเวิร์กช็อปแล้วมาสู้กับตัวเวอร์ชันเก่าได้อันนี้จบจริงแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน5 นาทีได้ไหมพวก
โอเคอย่างนี้ถือว่าได้นะเอส
ได้เลยจบ